มหาวิทยาลัยมทร.ศรีวิชัยสงขลา ก็มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีพื้นบ้าน ของเหล่าบุคลากรมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นภาพน่ารักที่จัดขึ้น เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนในองค์กร ที่สำคัญนะคะ ความสนุกที่จัดขึ้นแบบไม่มีใครยอมใคร ว่ากันว่าแม้กระทั่งอธิการบดีก็โดนยำจนเละค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยหรือว่ามทร.สงขลา มีการจัดแข่งขันกีฬาสีพื้นบ้าน บุคลากรสัมพันธ์นะคะ ประจำปีนี้ก็นำทีมโดยนี่แหละค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ธัญรส อธิการบดีเป็นผู้นำขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามโรงยิมในชุดราชันศรีวิชัย แต่อย่างที่เห็นนะคะว่าชุดของท่านไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ารองเท้าต้องหนีบด้วยกิฟต์เพราะว่าท่านเนี่ยบอกว่าเท้าเล็กกว่าปกติ ซึ่งรองเท้าที่ใส่มันก็คู่ใหญ่เหลือเกินค่ะ ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรอย่างที่เห็น ก็กลายเป็นเอาคลิปหรือว่าตัวหนีบสีดำๆใหญ่ๆค่ะมาหนีบรองเท้าเพื่อจะได้สวมใส่ และอย่างที่เห็นค่ะว่าชุดที่ท่านใส่เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าเป็นชุดราชันศรีวิชัยนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องครบองค์จริงๆ ซึ่งการแข่งขันกีฬาสีนะคะ ปีนี้เขามีการแบ่งสีออกเป็น 5 สีด้วยกันก็คือสีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีส้ม โดยการแข่งขันก็มีชนิดกีฬาออกมานะคะ หลากหลายชนิด ส่วนใหญ่จะเป็นกีฬาพื้นบ้านที่เน้นเสียงหัวเราะ และก็สร้างความสัมพันธ์ในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดแรกค่ะ กีฬาหีบหีบบิดบิดก็คือการหนีบท่อแป๊บแทงลูกโป่ง หรือจะเป็นซูเปอร์แมว and girl ค่ะ ใส่กางเกงในเสื้อในและก็ผ้าผูกคอ นอกจากนี้ก็ยังมีกีฬาหนีบลูกโป่งนะคะ และก็กีฬาคุกกี้บี้หน้าค่ะ ทุกชนิดกีฬานะคะ เรียกว่ากว่าจะผ่านแต่ละเกมแต่ละแมตช์ไปได้ โอ้โห เรียกเสียงหัวเราะเสียงฮาจากบรรดากองเชียร์ แล้วก็ทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าการแข่งขันเขามีการแบ่งนะคะ บุคลากรจับสลากค่ะ เพื่อที่จะคละแต่ละคณะนะคะ เข้าด้วยกัน และที่สำคัญอย่างที่เห็นค่ะ รองอธิการบดีนะคะ แต่ละฝ่ายก็ต้องมาร่วมแข่งขันด้วย แล้วก็จะกระจายกันไปอยู่ตามสีต่างๆ นี่ก็เป็นอีกกีฬานะคะ เป็นคุกกี้บี้หน้าค่ะ นำคุกกี้ไปวางอยู่บนหน้านะคะ แล้วทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้คุกกี้เนี่ยหล่นเข้าไปในปากแล้วก็ทานให้ได้ ที่สำคัญคือกติกาห้ามใช้มือ ใช้ได้แค่การเคลื่อนไหวของใบหน้าเท่านั้นค่ะ ซึ่งแต่ละท่านหากว่าไม่ได้เอ่ยชื่อหรือไม่ได้บอกตำแหน่งแน่นอนค่ะ หลายคนอาจจะไม่ทราบ แต่พอบอกปุ๊บ โอ้โห แต่ละท่านเป็นรองอธิการบดี เป็นผอ.ส่วน หรือผอ.กองต่างๆ ค่ะ หลายคนที่เห็นบอกว่าไม่เคยเห็นสีสันภาพน่ารักน่ารักของเหล่าบุคลากรที่มาร่วมสนุกกับทีมงานได้ขนาดนี้ และไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้อย่างที่เห็นค่ะ ก็คือกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำที่ทุกคนบอกว่ารอคอยจริงๆค่ะ เพราะกิจกรรมนี้เนี่ยนำโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัย และก็เหล่ารองอธิการบดี ผอ.กองหัวหน้าส่วนต่างๆมานั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำค่ะ โดยบุคลากรบอกว่าแต่ละคนจะพุ่งเป้าไปปาท่านอธิการทั้งนั้นค่ะ อย่างที่เห็นแหมแต่ละคนก็แม่นกันซะด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าการปาสาวน้อยตกน้ำไม่ได้ปากันฟรีๆนะคะ เพราะว่าจะมีการร่วมซื้อลูกบอลนะคะ ในราคาตั้งแต่ลูกบอลเล็กเนี่ย5ลูก 100 บาท หรือถ้าเป็นลูกบอลใหญ่ๆ ลูกเดียว 100 บาท แต่เชื่อไหมคะว่า ถึงแม้ราคาลูกเดียว 100 บาท ทุกคนก็ยินดีจะซื้อค่ะ เพราะว่าเงินรายได้นะคะ จากการที่ร่วมกันจัดกิจกรรมเนี่ยจะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยนะคะ
กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะให้บุคลากร
ซึ่งสอบถามศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ธัญรสอธิการบดีมหาวิทยาลัยนะคะให้สัมภาษณ์ในสภาพเปียกโชกนะคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อจะให้บุคลากรมีความรักความสามัคคีและก็มีความเป็นกันเองในการทำงานร่วมกัน
ได้มีความ
ส่วนเรื่องปลาเป้านะคะหรือว่าปลาสาวน้อยตกน้ำที่บุคลากรเนี่ยต่างพุ่งเป้ามาปาที่ท่านอธิการล้วนๆเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นการเอาคืนอะไรหรอกค่ะ แต่เป็นความรักความสามัคคีของคนในองค์กรนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อละลายพฤติกรรมและเชื่อมความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยค่ะ
เพื่อที่จะให้บุคลากรได้มีความรักความสามัคคีมีความเป็นกันเอง ในการทำงานการ ทำงานร่วมกันก็จะต้องรักใคร่สามัคคีกันเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานให้กับบุคลากร เพื่อ ไม่ได้เป็นการเอาคืนอะไรกันนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นการสร้างความรักความสามัคคีความเป็นกันเองของบุคลากรในหน่วยงาน
ไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อน
ไม่มีครับไม่มี